นึกภาพง่ายๆนะ คันที่สองนั่นจะออก แล้วคันด้านล่างเจ้าของรถต้องลงมาจากโรงแรมเพื่อมาถอยรถให้ไหมคือญี่ปุ่นนี่ไฮเทคจริงๆนะ
อืม
แม้กระทั่งที่จอดรถนะแต่มันดีนะมันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเนี่ยพื้นที่แค่นี้แต่สามารถแบบจอดแบบเป็นสิบสิบคันได้ทุกคนนะทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ผมผ่านมาทางนี้นะฮะผมเห็นโรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะเขามีที่จอดรถซึ่งเขาจอดแบบนี้ฮะเห็นปะคือมีประมาณ 3-4 ชั้นนะแล้วก็เป็นล็อกๆอย่างนี้นะฮะผมดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีกลไกการทำงานยังไงบ้างฮะทุกคนผมสงสัยมากนะคืออ่ะนึกภาพง่ายๆนะ คันที่สองนั่นจะออก แล้วคันด้านล่างเจ้าของรถต้องลงมาจากโรงแรมเพื่อมาถอยรถให้ไหมใช่ผมสงสัยมากผมมานั่งดูนะเมื่อกี้5 นาทีได้ก็นั่งดูนั่งคิด ยังไงดิเขาลงยังไงหรือเขาจะมีการยังไงฟุมันนี่หน่อยคนญี่ปุ่นนะ
ว่า
<laughs> คนไทยแต่อยู่ญี่ปุ่นเคยเห็นไหม
ก็เคยเห็นแต่ไม่เคยคิดสงสัยว่าเขาทำงานยังไง
งั้นผมสงสัยจริงๆ
อ่ะ
เขาทำงานยังไงทุกคนกลไกเขาถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะเบื้องต้นเนี่ยผมนั่งวิเคราะห์เนี่ย ถ้าลงแบบเนี้ยขึ้นลงอย่างเงี้ย การที่มีรถข้างบนจะลงเนี่ยคันล่างต้องออกมาก่อน ซึ่งแน่นอนนะฮะคนนอนอยู่บนโรงแรมอ่ะก็คงไม่ลงมาถอยให้ใช่ไหมล่ะ เขาทำยังไงของเขาทุกคนหรือเขามีการเลื่อนมาฝั่งนี้ หรือดึงออกมาก่อน <laughs> งงจริงสงสัยจริงทุกคนเอาตรงนะเมื่อกี้ผมผ่านมาเนี่ย เราเดินไปเลยอย่างนี้นะแต่ด้วยความที่ว่า คาใจสงสัย
เข้าใจเออว่ะ
เลี้ยวกลับมา
อยู่มาครึ่งปีแล้วก็เออสงสัยเหมือนกันนะว่าเออ
ทำยังไงทุกคนคือถ้ามีจังหวะที่คนเอารถออกมาพอดีเราก็จะได้ดูใช่ไหม แต่นี่คือไม่มีไงเดี๋ยวลองมาใกล้ๆมา เหมือนจะมีเชือกอยู่นะเขาดึงสลิงนะเปล่าอาจจะมีแบบ
สลิง ใช่ แต่กลไกคือยังไง
อันนู้นขึ้นอันนี้ลงหรืออันนี้ขยับมาฝั่งนี้ก่อนแล้วอันนี้ไปฝั่งนู้น
มันจะมีรางอยู่แสดงว่ามันจะขยับได้ซ้ายขวา
มันมีรางอยู่ ชั้นหนึ่งอ่ะมีรางอาจจะขยับได้ซ้ายขวา
มีล้ออยู่มีล้อเห็นไหมกลม
มีล้อใช่ไหมขยับได้ซ้ายขวาแล้วชั้นสองล่ะ ไม่เห็นมีรางที่นะ แล้วมันจะขยับซ้ายขวายังไง หรือว่าแบบขับลงมาเลยเงี้ย เงี้ยแล้วก็ขับต่อไปเลย
ๆเออว่ะยังไง
พอจะขึ้นก็ขับขึ้นไปเลย คือญี่ปุ่นนี่ไฮเทคจริงๆนะ
อืม
ไม่ว่าจะห้องน้ำหรืออะไรต่างๆคือทุกอย่างคือเป็นเทคโนโลยีใหม่สมัยใหม่นะ
อือฮะ
แม้กระทั่งที่จอดรถนะแต่มันดีนะมันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
พื้นที่ใช่ใช่ใช่พื้นที่
คือเห็นไหมแค่เนี่ยพื้นที่แค่นี้แต่สามารถแบบจอดแบบ เป็นสิบสิบคันได้ทุกคนนะ ก็ดีนะ
ใช่ใช่ถ้ากรณีเนี่ยสมมติอันเนี้ยก็คือกรณีนี้ง่ายเลยเพราะว่าลงปุ๊บแล้วก็ได้เลย
แต่ อ่ะกรณีนี้ ใช่ใช่กรณีคันที่สองเนี่ยชั้นสองเนี่ยลงปุ๊บได้เลยออกได้เลยใช่ไหมแต่กรณีอย่างเช่นอ่ะ
อืม
คันนี้ชั้นสองมีใช่ไหมจะลงมาชั้นหนึ่งมันก็มีอีกคันหนึ่งไงต้องขยับมายังไง
เออฝั่งนี้ก็มีฝั่งซ้ายก็มีถ้าสมมติคันนู้นจะออกต้องออกยังไง
งงงทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ
เออ
ใช่แปลกดีฮะทุกคนไม่เคยเห็นที่ไทยมีปะ
คิดว่าน่าจะเริ่มมีบ้างแล้ว
น่าจะมีบ้างแล้วแต่ว่าเราไม่เห็นนะบางทีเราเองก็ไม่ได้เดินทั่วไทยนี่นะ
อืม
แต่ก็อาจจะมีบ้าง
จะมีอาจจะมีอาจจะ
แต่ว่ายังคงแปลกตาสำหรับผมฮะทุกคนใช่ ประมาณนี้ฮะทุกคน รู้สึกไม่อยากกลับว่ะแบบขาดใจจริงนะ
อ่า
เปิด Google ได้ไหม เอาเป็นว่ารอเพื่อนๆคอมเมนต์ดูแล้วกันนะว่า
อ่าคอมเมนต์ดูนะครับคอมเมนต์เยอะๆเลยครับใครรู้กลไกนะครับ
ใครรู้ว่าเขาทำงานยังไงนะทุกคนนะใช่สงสัยจริงใครเคยเห็นไม่เคยเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะ
เออ ได้คอมเมนต์มาเลย
โอเคไป กลับบ้านหวังว่าคืนนี้ผมจะนอนหลับ
เออเดี๋ยวมันนั่งสงสัยเอ๊ะนอนไม่หลับทำงานยังไงดี
งานเข้าแน่คืนนี้นั่งเปิด Google นั่งดู
งานเข้าแน่
วิธีการเอารถลงจากที่จอดรถแบบเป็นชั้นๆๆ
ไฮเทค
<laughs> แปลกดีว่ะ